คอคุยกับแฟน โอเค baby หนูกำลังกินข้าวค่ะ กินคนเดียว เดินคนเดียว ไปไหนคนเดียว คนเดียวอะไร นั่งกันอยู่ตั้ง360กว่าคน หนูมีส้มตำนี่ต้มยำข้าวแล้วก็ สั่ง กั้งซาชิมิไป slow life เวอร์เขินไหมลูกนั่งคนเดียว นิดนึง <laughs> มีบริการแบบว่า เรียกเพื่อนมานั่งด้วยไหมแบบเด็กเอ็นอะไรเงี้ย แบบพี่ๆพนักงานมีบริการนั่งทานข้าวเป็นเพื่อนไหมคะ ส่วนมากเขามากับแฟนลูก ทำไม มาคนเดียวก็เที่ยวได้นี่หว่า นะ มันก็ไม่ได้อย่างนี้ไง แต่ว่าอยู่รอบข้างคือเขานั่งเป็นคู่ไปหมดเลยนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ฝึกเป็น introvert อันนี้คือเข้าขั้นของจริงแล้วอะ ไม่หรอกหนูว่าถ้าเข้าขั้นจริงคือหนูไม่มานั่งไลฟ์อย่างนี้หรอก หนูไม่เป็น introvert เพราะว่าถ้าหนูเป็น introvert จริงๆอะ หนูไม่มานั่งไลฟ์ให้ทุกคนดูหรอก แสดงว่าหนูอาจจะไม่ได้อยากอยู่คนเดียวจริงๆ <laughs> ตลกมากอะ ใช้ชีวิตตลกมากเพื่อนเยอะแยะแต่มาคนเดียวแต่ว่า ก็ไม่สดค่ะ ใส่ฟิลเตอร์อยู่ ถ้าหนูเหงาจะมาไลฟ์สรุปเหงาไหม ไม่ได้เหงาแต่ทำตัวไม่ถูก คือเข้าใจค่ะว่า ขี่มอไซค์ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมาก <laughs> ไม่ได้ขี่รถนานเวอร์ แบบไม่ค่อยได้ขี่มอไซค์อะ แล้วอีจังหวะลงเนินตรงนั้นอะโคตรเกร็งอะ จุ้ง ต้มยำจุ้ง ยิ้มให้ดูหน่อยครับ นี่ กินกั้งคำเริ่มให้ดู พี่เหมือนมาเฝ้าแฟน เออพี่เหมือนแบบนั่งเฝ้าใครอยู่สักคน แต่ว่านั่งคนเดียว ป่ะชิลเกิน ก็ลองดูชิวๆ <laughs> ชิวจริง